ซี้ก่อนแล้วนะคะ ค่อยเข้ามาเป็นกำลังใจก่อน ถ้าเน็ตใหม่อยู่อะจ้ะ แฟนคลับยังบ่เข้ามาเลย เพราะว่าช่องนี้มันสิมัวๆ ช้าๆ บ่มีไผเข้ามาเบิ่ง ปูเป้เพิ่นผ่านแล้วเด้อปูเป้อะ โอ๊ยยินดีกับเพิ่น ปูเป้ผ่านแล้วใช่ไหม ดีใจด้วยนะ นี่เข้ามาแล้วน่าจะเป็นขาประจำ ขาประจำนี่ต้องอยู่จนจบรายการนะคะ เปิด ไม่งั้นจะไม่ได้ชั่วโมงเลย ขาประจำ ระหว่างรอเน็ต เปิดทักทาย เอาเฮไปเสิร์แล้วค่ะประจำนี่ ระหว่างรอ ระหว่างรอ พวกเราเรามาชุมนุม ไม่มีใครมาชุมนุมเลยเนี่ย เข้ามานิดนึงก็เน็ตมัวก็ไปแล้วเนี่ย โอ้เสียใจ นั่นไงเข้ามาแล้วหนึ่งท่าน Hello my friend Hello ดีจังเลย สบายดีไหม นั่นไงให้ไลค์ไปหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว <laughs> Hello my friend แล้วก็ไปแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> เข้ามาบ่อยนะคุณคนนี้ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออกเป็นภาษาอาหรับ ไปแล้วนั่น Hello my friend แล้วก็ไปแล้ว Thank you very much <laughs> so much very much ให้กดไลค์แล้วก็ไปแล้ว คุยกันไม่ค่อยจะรู้ภาษากัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ระหว่างรอเน็ตใหม่อะค่ะ จะดูมัวมัวไปก่อน บางทีก็จะหมุนหมุนเข้าไปดูแล้ว เข้าไปดูที่ว่าป้าไลฟ์ไปแล้ว อันเทปเก่าๆอ่ะ มีคนบอกว่า ป้าช้า เน็ตช้าแล้วก็หมุนด้วย to move นี่ไม่ไหวไม่ไหว ถูกก็แล้วแพงก็แล้ว ซื้อแพงแล้วก็ยังไม่ได้ ซื้อรายเดือนอะ เกือบพันเป็นพันเลยนะคะ ก็ยังเน็ตไม่ดีอีก เขาบอกว่ามันอยู่ที่เราอยู่ใกล้เสาหรือเปล่าป้าอยู่ใกล้เครือข่ายว่ามันใช่เหรอ ถ้าคนอยู่ไกลๆก็หมดสิทธิ์สิ ไลฟ์สดก็หมุนอยู่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะ บ่นแล้วบ่นอีกนะเนี่ย บ่นอยู่นี่แหละ ว่า คนอยู่ใกล้เสา ก็เสาของเขาอะ มันก็จะแรงอะ อยู่ใกล้คลื่นเขาอะ แล้วถ้าอยู่ไกลๆอะ ซื้อแพงเท่าไหนก็ มันก็ยังหมุนอย่างนี้เหรอ สงสัยจัง เราก็ใช้บริการแบบนั้นแล้วนะ หลายหลายราคาแล้ว หลายราคาแล้วก็ยังเหมือนเดิม โทรไปก็แล้ววันก่อนนะโทรไปแล้ว โทรไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมอีก เนี่ยหมุนหมุนมัวมัวอยู่หมุนติ้วติ้วเมื่อเช้านี้ก็คุยไปแล้ว ก็หมุน เหนื่อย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 กับเน็ต แต่มีน้องบอกว่าให้ติด Wi-Fi จะ แต่มันจะหลุดนิดนึงเขาบอกว่า แต่ว่ามันไม่มัว มันไม่ช้า นี่ติดต่อไปแล้ว ติดต่อไป เขาก็ถามนะ ถาม ก็เลยบอกว่า คือวัตถุประสงค์คือเราไลฟ์สดไม่มันไม่ชัด ตอนนี้ชัดไหมอ่ะ ยังมัวอยู่ไหมลูก ไม่มัวใช่ไหม เพื่อนใหม่ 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 มัวอยู่ตลอดนะไม่ไหวนะ วันนี้กินข้าวหรือยัง เด็กๆกินข้าวหรือยังจ๊ะ ยังไม่กินใช่ไหม ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ครั้งแรกว่าจะไลฟ์ตั้งแต่ตอนเย็นนั่นแหละ แต่ดูเปาบุญจิ้นก่อน เปาบุญจิ้นตอนอะไรแล้ว ดูแล้วดูอีก ดูแล้ว จันเจ้า เปลี่ยนหลายคนแล้ว จันเจ้าเปาบุญจิ้นเปลี่ยน อันนี้เป็นชุดที่สอง ชุดแรกไม่ได้ดู ชุดที่สอง ไม่ ชุดที่สองเข้ามาแล้ว ว่าแต่ดูเปาบุญจิ้นเลย ครั้งแรกว่าจะไลฟ์สดประมาณ 4-5 โมง ปรากฏว่าดูเปาบุญจิ้นอยู่ ติดหนังทีนี้ วันนี้วันหยุด น่าจะมัวนั่นแหละ ถึงหายไปหมด กิ๊กเข้ามาอยู่นะสองคน แต่ไม่มีคนหนึ่งนี่ แฟนพันธุ์แท้จริงๆอ่ะ เปิดตั้งไว้นะจ๊ะอีหนู เปิดตั้งไว้ลูก นั่นไง การเชื่อมต่อไม่เสถียรไม่น่าล่ะ ใครเข้ามาแล้วก็หายหายหายไปหมดเลย ถ้าสมมติว่าเป็นศูนย์เนี่ย ไม่มีคนมาดูเนี่ย เป็นศูนย์เนี่ย มันก็จะกลับไปเป็น0 นาทีหรือเปล่า นี่ไง ไม่เสถียรเชื่อมต่อ เชื่อมต่อไม่เสถียรโปรดรอ ใช่ไหม ง่วงนอนแล้ว นอนทั้งวันวันนี้ บางคนเขาก็ ตอนเย็นๆคนเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทำการบ้านหรือเปล่าเด็กๆเนี่ย เดี๋ยวนะ เราแป๊บ หนึ่งตั้งไว้ก่อนนะ ขอไปกินน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง มาแล้วไปแอบกินน้ำแล้วก็กินด้วย คุยเรื่องอะไรดีอะ ฟังเพลงไหมจะร้องเพลงให้ฟัง คุยกันสองคนอยู่นี่แหละเรา เล่าเรื่องอะไรดีอะ เราเล่าเรื่องอะไรดี ใครสะสมสแตมป์มั่งสแตมป์เซเว่นเนี่ย สะสมไหมอะ นี่3 บาทเลยนะเนี่ย3 บาทรูปเจ้าหมีกับ หมีน่ะ หมีน่ะดีดกีตาร์แล้วก็เป็ดหรืออะไรไม่รู้ windsurf ไหม เนี่ย เอาไหมอ่ะ เก็บสะสมสแตมป์อุ้ยบางคนนะ บางคนเนี่ยเขาเก็บสะสมสแตมป์นะไปแลกอ่ะ แลกของอ่ะแลกของเซเว่นอ่ะ ได้เยอะนะ ซื้อทีหนึ่งได้ ดวงอ่ะสแตมป์อ่ะ ซื้อตั้งหลายบาทเราจะได้ดวงหนึ่งอ่ะ แล้วก็อุตส่าห์สะสมไปแลกของเขาเนาะ <laughs> ไปแลกของเขาต้องเติมตังค์อีก ใจรักจริงๆเลย นี่ไงสมุดจด สมุดเรียน YouTube นี่ไงเขามีวิธี นี่เคล็ดลับเขา นี่ไงมี จดไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมมีความพยายามแค่ไหนอ่ะ มีความพยายามมากเลยนะเนี่ยยังมีเด็กมาขอสมุดไปยืมใช้อีก ยังจะมาเอาของเราไปจดอีกเนาะดู มันใช้ของเราสมุดเนี่ยเกือบหมดเลยสมุดเรา ของเขาก็มีนะ <laughs> เหนื่อยไม่อยากจะบ่นเลย รู้ใช่ไหม <laughs> รู้ใช่ไหมว่าใครอ่ะ <laughs> เลขหนึ่งที่ดูอยู่น่ะนู่นมาแย่งสมุดดิฉันนะคะแย่งสมุดไปของตัวเองก็มีเยอะแยะแต่มาขอยืมไปจดการส่งเวรรับเวรอย่างเงี้ย ดู เนี่ย ยืมของดิฉันน่ะ เนี่ยดูเอาไปจดอะไรก็ไม่รู้ใช้ของเราเปลืองเปลืองเรานะประหยัดนะนี่ใช้ตั้ง 4-5 หน้าดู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  ดูนี่นี่ ของเรานะใช้แบบประหยัดมาก ของเราอ่ะ เจ้าของนะเพิ่งใช้ได้เนี่ย 2-3 หน้า แต่นางเอาของเราไปนะเกือบหมดแล้วเกือบครึ่งไปข้างหลังอ่ะ เอาว่างๆนี่ก็ไม่ใช้นะ ฟ้องนะนี่ฟ้อง ถ้าใช้ก็โหว่างเลยขีดเริ่มเบิ่มเลยโอ้ ลายมือก็อ่านไม่ออก บ่น รับไม่ได้ อันนี้ก็เอามาฝากก็ไม่ยอมเอาคืนสักทีนะ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผมาเบิ่งเราเน็ตหมุนติวๆนี่เขามาแล้วเขาก็ไป พี่ผู้เดียวนี่เลยได้เปิดเบิ่งนี่ เดี๋ยวถ้าได้น่าจะให้รางวัลนะอีหนู ครับ นั่น เห็นไหม ติดอีกแล้ว มันอยู่ติวๆจังสี่นะขาดการเชื่อมต่อ ขาดการเชื่อมต่อตลอด เชื่อมต่อบ่เสถียรอีกแล้ว เข้ามาชมก็ไม่ว่าก็เน็ตมัน ไม่ดีเนาะถ้าเข้ามาชมเสร็จแล้วก็ไปบ้านอื่นก็ได้นะไม่ว่ากันไม่ว่ากันอันนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว เพราะป้าเน็ตป้าไม่ค่อยดีระหว่างรอเน็ตใหม่ก็เลยลองไลฟ์ไว้ก่อน ทำแต้มก่อน ก็ท่านผู้ชมบางท่านก็จะอาจจะแบบโอ้ยเน็ตป้าไม่ดีอย่างนั้น เข้ามาได้ก็ไปเที่ยวบ้านอื่นก็ได้นะ นั่นไงไปแล้ว <laughs> หมุนอยู่ติ้วๆเลยมั้ง ไผสิมาถาเบิ่งเนาะ หมุนอยู่นี่นะมีผู้เดียวนี่นะที่ถาเบิ่งนี่ ไอ้ตังไผแว่อยู่เป็นชั่วโมงยอด ไม่สนับสนุนกันแล้วจะไปสนับสนุนใครใช่ไหม เดี๋ยวอ่านจดหมายกันด้วยค่ะ โอ้ สมัยนี้เขาไม่ค่อยมีจดหมายแล้ว สมัยป้านะ จะมีจดหมายนะ จดหมายด่วนที่สุดก็คือโทรเลข โทรเลขนี้ คือถ้าโทรเลขมานี่ตกใจนะ ถ้ามีโทรเลขมา เพราะมันต้องด่วนจริงๆ ถึงจะมีโทรเลขมาหาเราอะ ส่วนมากก็จดหมาย จดหมายก็7วันทำการ กว่าจะส่ง กว่าจะไป อ่านจดหมายก่อนนะจ๊ะ โอ้ มีคนมา เดี๋ยวนะจ๊ะ แป๊บนึง
เล่น
เล่นโทรศัพท์ อย่าเพิ่งผ่านนะไลฟ์สด เดินผ่าน